สุดยอดพ่อพันธุ์สุดยอดพ่อพันธุ์ลูกช็อกโกแลตครับพี่น้องครับโอ้ยยาวอัดลาดครับ สูงร้อยสามสิบเลยเด้นี่ครับอายุ สิบเดือนสิบเดือนโตใหญ่ครับเปิดราคาหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท สามารถเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เด้อแดงสีเม็ดมะขามเลยลำโตลำชิงดีบ้องลอยๆ ลูกอัณฑะสีดำครับอนาคตพ่อพันธุ์ครับผู้ใดกำลังมองหาอยู่ครับตอนนี้มีแล้วครับลูกช็อกโกแลตครับหูเป็นหู หูเป็นหู จับได้เบิดทุกสัดส่วนผุ่นตาหิมหิบโอ้ยว่าเป็นตาสร้างเขาสามารถนำไปเฮ็ดได้อยู่เด้อพี่น้องสามารถเฮ็ดเขาได้อยู่ครับ เขายังควายอยู่เด้อนี่หูกะหู หมื่นเก้าเท่านั้นสนใจโทรมาเลยหาบ่าวตึ๋งปทุมราชได้เลยครับพี่น้องครับ กินเฟื่องก็ดีกินหญ้าก็ดีครับโอ้ยลำโตสุดยอดครับสีเม็ดมะขาม เม็ดมะขามแดงซ้ำๆแดงซ้ำๆราคาหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ไปหาอนาคตพ่อพันธุ์ก็โทรมาครับเล็บดีแข้งขาดี จากต้นโตนท้ายต้นโตนพุ่นน่า คอขาดีขนาดลำยาวดี กระบาลเปิดกว้างกระบาลเปิดกว้างนอกตั้งโจโก้เลยนี่ นี่ผลงานของบ่าวตึงผสมไว้ครับตัวนี้ลูกช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ ดากต้นโตนเลยลำโตยาวๆหมื่นเก้าเท่านั้นอนาคตพ่อพันธุ์ สุดยอดอีหลีครับตัวนี้ ส่งฟรีสองร้อยโลไปเลยโทรหาบ่าวตึงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ สุดยอดอนาคตพ่อพันธุ์ลูกช็อกโกแลตครับ ใครสนใจเอาไปบองไว้ก่อนเอาไปบองไว้ก่อนสมบ่ทันใดเด้อพี่น้องเด้อ ที่กินเฟื่องดีอีหลี โอ้ยสุดยอดความหนา สุดยอดความหนา หมื่นเก้าเท่านั้นพี่น้องหูแห้ง เข้ากับบ่ทันสนดอกครับเพราะว่าหูอยู่ดึงง่ายอยู่ พูนเบิ่งเม็ดสีครับเบิ่งเม็ดสีครับ เม็ดสีกินขาดเลย หมื่นเก้าลูกช็อกโกแลตอยากได้ไปเป็นอนาคตพ่อพันธุ์โทรหาบ่าวตึงได้เลยครับ หูดีเชื่องดีจับได้บายได้ นี่ พิกัดอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องรถไว้อยู่สีนำพ่อพันธุ์บักฮาจีไปทับจริงครับ ก็เลยได้สตาร์ทรถไว้ อ่าสนใจโทรมาเด้อครับเด้อฮู้ฮู้เชื่องเชื่อง สุดยอดอีหลีครับตัวนี้คัดสรรมาให้อย่างดีเกรดพรีเมียม
ว่าในดอกกุหลาบนี่จะไม่ได้ทำแล้วเสียง
สำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆสนใจก็โทรมาหมื่นเก้าเท่านั้น สวัสดีครับผม